สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้กลับมาอีกครั้งครับจะเป็นคลิปการฟอกสีผมให้ถึงระดับ10นะครับ ผมในแบบของผมเนี่ยจะเป็นผมธรรมชาติอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่าคือผมธรรมชาติไม่ได้ผ่านการทำเคมีมาก่อนนะครับเทคนิคของผมคือการลงผงฟอกตรงปลายก่อนตรงปลายผมเพราะอะไร คือตรงปลายผมคือผมที่งอกออกมาก่อนนะครับคนที่ โคนผมเนี่ยคือผมที่งอกมาใหม่ซึ่งไวต่อเคมีซึ่งจะเหลืองง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่พูดทำเพลงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ มาเรามาดูผลงานกันนะครับ อันนี้ผมฟอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ บางมุมอาจจะออกเป็นสีส้มบางมุมอาจจะออกเป็นสีเหลืองนะครับแล้วแต่แสงแล้วแต่ มุมมองตรงขณะนั้นนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำเนาะแสงหัวยังไม่พออาจจะเป็นสีส้มๆหน่อย แต่ผมฟอกให้ถึงระดับ10พร้อมที่จะลงสีเทาหม่นได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปฟอกสีผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ สวัสดีครับผม